คือภาคใต้เนี่ยมีเหตุรุนแรงมาตลอดแล้วครับแต่ว่าที่มันเข้มข้นเข้ามาในช่วงหลังคือปีสี่เจ็ด นี่ก็จะเข้าปีที่ยี่สิบสองต้นปีหน้า
โอ้โห
ยี่สิบสองปีนะ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์ปล้นปืนนะครับการก่อเหตุเนี่ยมันก็รุนแรงตั้งแต่สี่เจ็ดถึงห้าสิบนะครับคือรุนแรงมากสุดเนี่ยปีห้าสิบ แล้วจากห้าหนึ่งมานะครับก็ลงมาเรื่อยๆปีห้าหนึ่ง มีการเอา ทหารจากทัพหนึ่งทัพสองทัพสามนะครับ ลงไปช่วยในสถานการณ์เพราะว่าตอนนั้นปีสี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยแรงมากห้าหนึ่ง สาม สามกองทัพลงไปนะครับปีหกสิบถอนกลับหมดเลยนะครับเพราะสถานการณ์คลี่คลาย แล้วก็ปีเจ็ดสิบเนี่ยเขาก็วางแผนไว้ครับว่าจะให้ ในส่วนของอสนะครับอาสารักษาดินแดนที่เป็น กำลังภาคพลเรือนของทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะเข้ามารับช่วงในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยในชุมชนนะครับ